บทที่ 865 สถานการณ์ของอาณาจักรเทพที่อาณาจักรเทพอยู่ในขณะนี้ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์คืออะไร แต่งานเร่งด่วนที่สุดในขณะนี้คือถังซานต้องการทำความเข้าใจว่าทำไมแกนในของแก่นแท้ของอาณาจักรเทพจึงอยู่เหนือดาราฟาลัน และแกนนอกของแกนกลางของอาณาจักรเทวะอยู่ที่ไหนในเวลานี้ ดังนั้นถังซานจึงแตะมือเบาๆบนแกนด้านนอกของแกนอาณาจักรเทพสีทองสีม่วงที่อยู่ข้างหน้าเขา และก่อนที่เขาจะสามารถฉีดจิตสำนึกเทพสมุทรของเขาเพื่อตรวจจับได้ ความคิดที่ทำลายล้างที่สุดจากต้นกำเนิดของจักรวาลก็พุ่งออกมาไปทางเขา มันเป็นความคิดที่แรงกล้าในการทำลายล้าง ดูเหมือนว่าอดีตเจ้าแห่งอาณาจักรเทพแห่งอาณาจักรเทพจะอาศัยพลังแห่งการทำลายล้างเพื่อฝึกฝน ถังซานบ่นและในทันทีจิตสำนึกของเขาพุ่งเข้ามา ตาของแท้งซานก็ปิดลงอย่างช้าๆในเวลานี้เขาพยายามสื่อสารกับแกนกลางของอาณาจักรเทพที่อยู่ข้างหน้าเขา และแก่นของอาณาจักรเทวะก็บอกตอนว่าตนอยู่ในแดนเทพเกิดอะไรขึ้นในแดนเทพ ในท้องฟ้าสีม่วงทองถ้ำสีดำขนาดใหญ่หลายแห่งตกตะลึงม่วงทองกำลังระบายออกด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ถังซานรู้ดีว่านี่หมายความว่าอาณาจักรเทพกำลังพังทลายลงเนื่องจากการแทรกแซงของกองกำลังภายนอก เทพทั้งสองไปทำสงครามหรือไม่ พื้นผิวหินไปด้วยคำถามดังกล่าวถังซานก้มศีรษะลงช้าๆ บนพื้นผิวโลกดอกไม้สีม่วงทองผลิบานอย่างสดใส และรอบๆมีแขนที่หักและรากตอซังซึ่งเป็นต้นดอกไม้สีม่วงทองจำนวนนับไม่ถ้วนที่แปรสภาพเป็นผง เสียงดังและการระเบิดทำให้ศิลาเทพปลิวไปเมื่อพื้นผิวทั้งหมดตกลงมา และควันสีเทาปิดกั้นการมองเห็นของแท้งซานทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นภายใต้ควันหนาทึบ จึงได้มีมาสู่ผิวเผินถังซานตัดสินใจค้นหาความคิดแอร์วบเข้ามาในหัว ในแง่บวกเขาเข้าใจเรือนจำของมนุษย์ในปากของจิตสำนึก และเมื่อถังซานเห็นทุกอย่างต่อหน้าเขาด้วยตาของเขาเอง เขาก็เข้าใจ 1 ใน 12 ราชาเทพเจ้าเดิมทีอาศัยอยู่ในอาณาจักรเทพและพ่ายแพ้เพราะสงครามระหว่างอาณาจักรเทพกับยมโลก ในอาณาจักรเทพเคยเล่าเรื่องกล้ามเนื้อและกระดูกของพระเจ้าและทุกสิ่งที่ร้องไห้แท้งซานได้ฟังแล้วตกใจอย่างยิ่งแต่เมื่อเห็นฉากนี้ด้วยตาของตัวเองแท้งซานเข้าใจว่าสิ่งที่อาไดกำลังพูดถึงนั้นยังคงค่อนข้างอนุรักษ์นิยม ความตายของทวยเทพแตกต่างจากมนุษย์ ความตายของมนุษย์เป็นเพียงความตายของร่างกายและการพลัดพรากของวิญญาณ หากเทพล้มลงจริงๆแสดงว่าได้เลือกจุดพิกัดในพื้นที่สี่มิติเรียบร้อยแล้ว ความตายของทวยเทพคือหัวใจของจักรวาล และเมื่อมาถึงพื้นผิวของอาณาจักรเทพที่เผาไหม้จากจิตวิญญาณไม่เคยหยุดนิ่ง แท้งซานเคลื่อนที่ไปมาระหว่างหินเทพที่หักเข้าใกล้ศูนย์กลางขององค์การต่อสู้ และเมื่อเขายังคงอยู่ห่างจากศูนย์กลางการต่อสู้ 10,000 เมตร แท้งซานเห็นว่าสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนมังกรแต่ไม่ใช่มังกร ที่มีความสูงถึง 1,000 เมตรได้ระบายความอยากของเขาออกมาอย่างต่อเนื่อง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นว่าสัตว์ร้ายยักษ์นั้นมี9หัว และแต่ละหัวมีพลังธาตุที่แตกต่างกัน แม่ไม้ที่อยู่ตรงกลางจึงหวาดกลัวเป็นพิเศษ เพราะอำนาจมันควบคุมอยู่แล้ว เทพนับไม่ถ้วนตกอยู่ภายใต้การโจมตีของเขา เทพระดับ2เทพระดับแรกเทพราชา ในขณะที่ถังซานสังเกตเห็นราชาเทพ5องค์เทพระดับแรก10องค์และเทพระดับ2ยี่หยวนถูกสังหาร นี่มันรูปประหลาดอะไรกันเนี่ย ถังซานรู้สึกผิดในใจ เทพมังกรดั้งเดิมก็เป็นเช่นนั้น ราชาแห่งเทพเจ้าที่ห่อหุ้มโลกได้พุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า และในมือของเขามันคือพระเจ้าคือซิจินแกนของอาณาจักรพระเจ้าของเขาอยู่ในหัวใจของเขาในขณะนี้ และเขาเห็นหลอดอาณาจักรแห่งพระเจ้าที่ถูกถอดออกจากกระเป๋ากรอดต่อสู้สีทอง ทั้งหมดที่จะไปพลังเงาแห่งท้องฟ้าอยู่ในมือของปรมาจารย์ทำลายล้างอาณาจักรเทพผู้มีพลังมากเกินพอที่จะทำลายล้างโลก และเห็นได้ชัดว่าสัตว์ร้ายไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ ทันทีที่เขาได้ยินเสียงฟ้าแลบสีดำวาบยาว1,000 เมตร สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่ก็โบกปีกและพุ่งออกไป และหัวที่9ก็ออกมาในกะโหลกศีรษะ บูมด้วยกัน พลังนั้นรุนแรงและควันก็กระจายเป็นความเสียหาย ถูกทิ้งระเบิดเพื่อไปยังสัตว์ร้ายยักษ์ยังคงเป็นสองซีก เจ้านายของเขากำลังทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะนี้และ นี่คือเหตุผลที่ทำให้อาณาจักรเทวะถูกทำลาย มิไวเป็นศัตรูของสัตว์ร้ายยักษ์ตัวนั้น ถังซานซึ่งอยู่ด้านบนสุดของชีวิตก่อนหน้านี้ ตกตะลึงในสถานะสูงสุดของเขาในเวลานี้ ดูและไปด้วยตัวคุณเองว่าในเวลานี้ยักษ์เก้าเสียนจู่ๆถังซานก็รู้สึกเย็นชาขึ้นมาทันที ยกศีรษะขึ้นและกำลังจะตาย บทที่ 866 ถังซานกรีดร้องและรีบเอามือออกจากแกนกลางของอาณาจักรเทพที่อยู่ข้างหน้าเขา ช่างเป็นความคิดที่น่าสะพรึงกลัวขององค์การทำลายล้าง หยาดเหงื่อหยดแท้งซานและเสื้อผ้าบนหลังของเขาเปียกโชกไปแล้ว เมื่อหัวที่9ของสัตว์เก้าหัวจ้องมองมาที่เขาตอนนี้ เขารู้สึกว่าวิญญาณของเขากำลังสั่น ความคิดถึงการทำลายล้างในสายตาของสัตว์เก้าหัวนั้นบริสุทธิ์มาก ต่อหน้าเขาเหมือนแม่มดตัวน้อย แน่นอนว่าอาณาจักรเทพห้ามิตินั้นไม่ใช่การดำรงอยู่อมตะในจักรวาล ยังคงจำเป็นต้องยกระดับอาณาจักรเทพให้แข็งแกร่งดั่งดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ก่อนจึงจะสามารถได้รับสถานที่ของตัวเองในความโหดร้ายได้อย่างแท้จริง จักรวาล อัญประกาศคู่ ถังซานพูดกับตัวเอง หลังจากสัมผัสได้ถึงการทำลายล้างที่ไม่มีใครเทียบได้ของสัตว์ประหลาดเก้าหัวแท้งซานเชื่อว่าถึงแม้ตอนนี้จะมีราชาเทพ12องค์แล้ว และในวงใหญ่ของเทพเจ้าก็มีราชาเทพมากมาย พวกเขาไม่อาจต้านทานการทำลายล้างได้ พลังของอสูรเก้าหัว จุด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 และสัตว์ร้ายยักษ์เก้าเศียรนั้นก็คือตัวตนแฝดของเทพเจ้าผู้สร้างจักรวาลที่ถังซานอาศัยอยู่ ออสติน กริฟฟินเทพเจ้าแห่งหายนะเก้าเศียร พลังของเขาอยู่ในระดับเดียวกับพลังต้นกำเนิดของจักรวาลอย่างแท้จริง ดังนั้นหากอาณาจักรเทพมาบรรจบกันจริงๆ ฉันกลัวว่าอาณาจักรเทพจะจบลงในชะตากรรมเดียวกับอาณาจักรเทพถังซานที่เห็น ในขณะนี้ในส่วนลึกของจักรวาลหาวเย่ซึ่งกำลังบินด้วยความเร็วเต็มที่ก็หยุดลงทันที เป็นอะไรไปหาวเย่ หลงเฮ่าเฉินถามผู้ซึ่งยืนอยู่เหนือหัวที่9ของห้าวอเย่ ไม่เป็นไรพี่ชายจู่ๆก็มีคนพิเศษขึ้นมาในใจฉันแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะต่ำมากแต่ฉันก็รู้สึกคุ้นเคยในตัวเขาฮาวเย่อธิบาย อาณาจักรเทพเจ้าทองคำสีม่วงถูกทำลายโดยฮาวเย่หลังจากฟื้นความแข็งแกร่งของความฝันเก้าหัวในโลกที่สี่แต่ตอนนี้ความทรงจำใหม่ก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขา หลังจากที่เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำลายอาณาจักรแห่งเทพอีกครั้ง เขาพบว่ามีคนที่คุ้นเคยแต่ไม่สบายใจคอยเฝ้าดูรูโอรูโอตลอดเวลาเขาหันศีรษะมองเขาอย่างโกรธจัดแต่บุคคลนั้นเงียบหายไป เขาคือใคร ฮาวเย่งงงวยมาก ทุกอย่างมีวันของมันเองฮาวเย่ฉันเชื่อว่าคุณจะต้องเจอเขาอีกในอนาคตไปเริ่มกันเลย หลงเฮ่าเฉินอธิบายฮาวเย่และจุดประสงค์ของการเดินทางของพวกเขาคือเพื่อค้นหาปีชีในจักรวาลที่ใกล้กับสายเลือดไคเมราเก้าเศียรฮาวเย่มากที่สุด นั่นคือเทพมังกร เมื่อเทพมังกรสร้างจักรวาลเขาเลียนแบบรูปลักษณ์และความสามารถในการสร้างตระกูลมังกรของฮาวเย่และมังกรตัวแรกในหมู่พวกเขานั้นทรงพลังอย่างมาก เทพมังกรทุ่มเทพลังงานให้กับเขาทำให้เขามีความสามารถใกล้เคียงกับเก้าหัวของฮาวเย่ หลังจากที่ฮาวเย่บอกหลงเฮ่าเฉินข่าวหลงเฮ่าเฉินมีความคิดดังกล่าว เนื่องจากฮาวเย่ในฐานะเทพเจ้าแห่งความโกรธแค้นไม่สามารถช่วยเขาขจัดความคิดเรื่องการทำลายล้างได้โดยตรงทำไมเขาถึงไม่พบคนที่จะแบ่งปันกับเขา และเผ่ามังกรซึ่งมีสายเลือดและความสามารถเหมือนกับเขามากที่สุดคือ เพื่อแบ่งปันกับเขาผู้สมัครที่ดีที่สุดสำหรับฮาวเย่ ดังนั้นหลังจากยืนยันความคิดนี้หลงเฮ่าเฉินและฮาวเย่ก็เริ่มค้นหาเทพมังกรในจักรวาลอันกว้างใหญ่ตามการดึงเลือด ในโลกสีม่วง ในที่สุดถังซานก็หายจากอาการช็อก เมื่อมองไปที่แก่นแท้ของอาณาจักรเทพที่อยู่ข้างหน้าเขาแท้งซานดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง รากดอว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่ดาวดวงนั้นจะมีมหายใจของเหล่าทวยเทพ แท้งซานเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเวลานี้ว่าดาวที่ไม่ลังเลใจที่จะกินดาวฟ้าหลันเมื่อหลายสิบปีที่แล้วโดยไม่ลังเลใจไม่ได้มุ่งหมายไปที่ดาวฟ้าหลันโดยบังเอิญ บนดาวดวงนั้นจะต้องมีแกนชั้นนอกขอบเขตเทพของอาณาจักรเทพทองคำม่วง และเช่นนี้ดาวดวงนั้นจะมายังดาวฟ้าหลันอย่างเร่งด่วน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ในใจของแท้งซานแผนใหญ่ก็เริ่มปรากฏขึ้น เขาค่อยๆนำแกนกลางของอาณาจักรเทวะออกไปข้างหน้าเขาอย่างระมัดระวัง และจากไปในทิศทางเดียวกับที่เขามา 1 ชั่วโมงต่อมาแท้งซานถอนตัวจากโลกทองคำสีม่วงและกลับเข้าไปในน้ำทะเลที่มีแสงสีม่วงส่องเข้ามา มหาสมุทรในท้องฟ้าถังซานไม่ได้ออกจากทางน้ำอีกต่อไป คราวนี้เขากระโดดและมาถึงสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาคือทะเลสีม่วงที่ไร้ขอบเขต มินด้วยความเร็วเต็มที่ถังซานชื่นชมจากก้นบึ้งของหัวใจ ทันทีที่ผ่านไป2 ปีแล้วที่แท้งซานขับรถที่นิคมของมนุษย์ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ และหลังจากเดินไปทุกมุมของดวงดาวแล้ว เขาควรจะกลับไปด้วย ตอนนี้เสี่ยวเหมยสบายดีไหมยังมีอาจารย์พี่ชายเฉิงซีเฉิงกูลี่ดูไบบิ๊กแคทและอื่นๆ บทที่ 867 หลังจาก2 ปีกลยุทธ์ 3 ขั้นตอนในการสร้างการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์และหมู่เกาะที่เสนอโดยเสี่ยวเหอได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว 2 ขั้นตอนในขั้นต้น นั่นคือหลังจากสร้างสะพานข้ามทะเลที่มีความกว้างประมาณ 50 เมตรและเปิดการเชื่อมต่อระหว่างเกาะต่างๆตระกูลเฮติได้เกิดในบริเวณนี้ ทุกวันนี้ต้นกระบองเพชรเฮติจำนวนมากสามารถเติบโตได้เหนือทะเล พวกเขาและเสาทะเลทำหน้าที่เป็นจุดสนับสนุน และเสี่ยวเหอได้นำมนุษย์มาสร้างแผ่นดิน ด้านบน ตามปริมาณสำรองที่มีอยู่ของตระกูลเฮติการก่อสร้าง1 ใน 3 ของที่ดินเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ถึงแม้ว่าการสร้างสถานที่รวบรวมมนุษย์จะประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง เสี่ยวเหอก็ยังไม่กล้าหย่อนยาน ในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบเขาวิ่งไปรอบแนวหน้าทั้งวันทั้งคืน สิ่งที่เจ้าหญิงนกยูงเกลียดที่สุดตอนนี้คือแท้งซานในที่สุดเสี่ยวเหอก็ฟื้นคืนชีพแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับกิจการภายในและภายนอกของเผ่านกยูงและมากับตัวคุณเองแต่ตอนนี้แท้งซานได้ลักพาตัวเขาไปโครงการทุกครั้งเช้าตรู่และกลับดึก และสมาชิกทีมถ่ายถอนหลายคนยกเว้นตู่ไปทุกคนได้บรรลุระดับพระเจ้าแล้ว เจ้าถิ่นเจ้าเดี๋ยวก่อนเมื่อฉันทะลวงระดับเทพคนแรกจะทำให้เจ้าโชคร้าย ตู่ไปมองไปที่กู่ลี่ที่เขาเพิ่งล้อเลียนเขา และตะโกนด่าอย่างสาปแช่ง สถานะของศัตรูที่มีความสุขของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากที่พวกเขากลายเป็นเทพเจ้าในกู่ลี่ เดิมทีหลังจากฝ่าฟันการเปลี่ยนแปลงของจิ้งจอกสวรรค์ลำดับที่ 8 พวกเขาสามารถใช้พลังแห่งโชคโดยพลการเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับกู่ลี่ อย่างไรก็ตามเนื่องจากถังซานทำลายเมล็ดบัวแห่งโชคฉีเมื่อเขากลายเป็นพระเจ้า ความสามารถของสายเลือดของพวกเขาเองในการควบคุมพลังของโชคฉีจึงเสื่อมลง นอกจากนี้กู่ลี่อยู่ระดับพระเจ้าแล้วและอิทธิพลของตู่ไปต่อโชคของเขานั้นไม่มีนัยสำคัญ ดังนั้นกู่ลี่จะเล่นอุบายกับเขาโดยประมาท และในเรื่องนี้ตู่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้เช่นกัน และทำได้เพียงทนอยู่เงียบๆเท่านั้นผู้ซึ่งเคยรังแกกู่ลี่ผู้คนมากมายขนาดนี้มาก่อน ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาวู่ปิงจี้และเฉิงจื่อเฉินประสบความสำเร็จในเชิงบวกเนื่องจากความพยายามอย่างไม่ลดละของเฉิงจื่อเฉิน พี่ชายอาวุโสซึ่งเดิมไม่สนิทสนมกับผู้หญิงและมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝน ในที่สุดก็ตกอยู่ใต้กระโปรงทับทิมของน้องสาวของเฉิงจื่อเฉินตอนนี้เขาเป็นทาสของภรรยาของเขาโดยสมบูรณ์ เดินตามหลังเฉิงจื่อเฉินทุกวันเขาจะเพิกเฉยต่อความไม่รู้ของเฉิงจื่อเฉินก่อนหน้านี้ได้อย่างไร แม้ว่าคู่รักหนุ่มสาวทั้งสองจะยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่พวกเขาก็ห่างกันเพียงก้าวเดียว จางฮาวซวนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นว่าสมาชิกของทีมไถ่ถอนเติบโตขึ้นแล้ว แต่ละคนต่างก็มีชีวิตของตัวเอง และความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เป็นเพียงว่าเขามักจะแวะที่ชายฝั่งสัก2-3 วัน และบรรดาผู้ที่รู้จักเขารู้ว่าสิ่งที่พัวพันมากที่สุดในหัวใจของเขาคือศิษย์โดยตรงของเขาเองและจิตวิญญาณของทีมไถ่ถอน ถังซาน ฐานการเพาะปลูกของเหมยกงจื่อในเวลานี้มีเสถียรภาพอย่างมั่นคงในสถานะสูงสุดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และตอนนี้ไม่ว่าด้านใดเธอคือผู้เฒ่าที่แท้จริงของเผ่าปีศาจนกยูงและเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่ ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาความคิดของเธอเกี่ยวกับแท้งซานไม่เคยถูกขัดจังหวะและชีวิตประจำวันของเธอคือการกินข้าวตอน4 โมง1 บรรทัดจัดการเรื่องต่างๆนอนคิดถึงแท้งซาน แน่นอนสำหรับเธอสิ่งสุดท้ายสำคัญที่สุด นี่ไม่ใช่เวลาที่ดวงจันทร์เป็นสีดำ ลมแรง5 นิ้วหายไปเธอไม่ได้พักผ่อนใบหน้าสวยของเธอหันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง ดวงดาวระยิบระยับในดวงตาอันโตฉลาดคู่นั้น เธอคิดถึงถังซานมากจริงๆ และในขณะนี้บนท้องฟ้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มของแสงสีฟ้าทองพราวพร่างพรายพุ่งเข้าหาทิศทางของเหมยกงจือ เหมยกงจือสังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้อย่างชัดเจน เธอยืนขึ้นจากเก้าอี้ตัวสั่นใบหน้าของเธอราวกับลูกแพรที่เบ่งบานด้วยน้ำตาที่โปรยปราย เป็นคุณจริงๆเหรอซานน้อย เป็นเวลา2 ปีมากกว่า700 วันและคืนทุกคืนเหมยกงจือจะตั้งตารอการกลับมาของถังซานที่หน้าต่าง แต่เขากลับทิ้งความผิดหวังไว้เสมอ ดังนั้นหากไม่ใช่เพราะความสนิทสนมที่เลือดข้นกว่าน้ำ คุณชายเมยอจะไม่เชื่อการตัดสินใจของเขาเอง ประกายสีน้ำเงินทองกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และในที่สุดหลังจากผ่านไป5 ลมหายใจแขนอันทรงพลังคู่หนึ่งก็โอบกอดร่างอันบอบบางของเหมยกงจือไว้แน่น